บอ,อกมอว่าร้น,นี้แลจะจ้แล้วก็จะตับขึ้ืเรือละค่ะเหยียบปี๊ายบายขอบคุณมา

จะไปกินชาบูชาบูกันค่ะชาบูชาบูบให้คนนี้เก็บลมให้ค่ะหนาวมากทุกคนฝนตกทั้งวันคาเดก็มีเขาเรียกอะนี่เบเกอรี่ い美味しそそううかなですね <laughs> こもち,こっちかきよおじいちゃんもおいしいとてもおいしいじゃないですか。 おじいちゃん言ってたこっちじゃない違いますかこっちよこっちよこっちじゃない違いますかこっちよ平らああイケよレゃもうボロラんにね โอชิโซเข้ามาข้างเลยนะคะมีไกล้หขึ้นไปชั้นบนค่ะต้องรอคิวนะคะ

ただいま。

ก็จะไปขนมที่นี่นะคะทุกคนร้านนี้นะคะแล้วก็จะกลับขึ้นเรือแล้วค่ะนี่อ้าวนี่ไม่มีนีกไม่มีอีกไม่มีอีก 市場よ。

ค่ะดินเนอร์นะคะนั่งจี AH? เดสค่ะกอวจิ่อ่ะจิมันเร็วเกินนะอยากจะให้ดินเนอร์สักทุ่มหนึ่งค่ะทุกคนเพราะว่ายังอิ่มอยู่เลยวันนี้คือชิโรออยโน่พาร์ที้ก่ะชิโรออย white party, white party.

จิมะบ๊ายบายคาโกชิมะคาโกชิมะบ๊ายบายฮัลโหลฮัลโหลฮั วันนี้อยู่เรืออีกวันพุ่งนี้กลับแล้วนะคะจะถึงประมาณพุ่งนี้เช้าที่โตเกียวค่ะแล้ววันที่อยู่เรือคืออากาศดีค่ะใช่ไหมทีละชิปนี่อิรัวเทนกิอีเดสจอบเลยไปค่ะห้องก็อยู่ไกลมากทุกคนวันนี้จะไป กินข้าวเช้าที่ร้านบุฟเฟ่น,นะคะ 감사합니다 เอาไหมคะเอาไหมคะ 핫하, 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 핫